ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาบริษัทกสทโทรคมนาคมจำกัดมหาชนหรือ CAT ได้ดำเนินธุรกิจควบคู่ไปกับการดำเนินกิจกรรมเพื่อสังคมมาอย่างต่อเนื่อง ภายใต้แนวคิด CAT สื่อสารเรียนรู้สู่ชุมชน โดยเมื่อวันที่ 12-14 ตุลาคม 2558 ที่ผ่านมานั้น ได้มีการจัดกิจกรรม CAT พัฒนาเยาวชน เพื่อเปิดโอกาสให้เยาวชนที่อยู่ในชุมชนแวดล้อม รวมถึงบุตรหลานของพนักงาน ได้ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ในช่วงปิดภาคเรียน อีกทั้งยังเป็นการสร้างความร่วมมือในการพัฒนาชุมชนและสังคมให้ยั่งยืนร่วมกัน โดยรูปแบบของการจัดกิจกรรมนั้นเป็นการพัฒนาความรู้ความสามารถทางด้านไอทีด้วยการฝึกอบรมจากวิทยากรผู้เชี่ยวชาญ คุณหลามจากรายการแบไตไฮเทค ที่มาบรรยายในหัวข้อเรื่อง การใช้อินเทอร์เน็ตให้เกิดความรู้และความสร้างสรรค์อย่างมีประสิทธิภาพ พร้อมให้ความรู้เกี่ยวกับอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ และหัวข้อเรื่อง รู้เท่าทันโลกเทคโนโลยี เพื่อให้เกิดประโยชน์แก่ตนเองและสังคมพร้อมกิจกรรมสันทนาการเพื่อสอดแทรกสาระความรู้ไปพร้อมกับความสนุกสนานจากการจัดกิจกรรมในครั้งนี้ด้วย
พี่สมัยคะนำเต้นท่าไก่ย่างนะคะเดี๋ยวจะให้พี่สมัยเต้นให้ดูหนึ่งรอบอ้าวหนึ่งสองสามอ้าวไก่ย่างโถเขาไก่ย่างโถเขา
โดยในวันที่ 2 ของการจัดกิจกรรมนั้น ได้นำน้องๆเยาวชนที่ผ่านการฝึกอบรมแล้ว ไปศึกษาดูงานที่สถานีดาวเทียมนนทบุรี ซึ่งเป็นศูนย์ถ่ายทอดสัญญาณโทรทัศน์ด้วยระบบดิจิตอลทั้งในประเทศและระหว่างประเทศ ซึ่งได้รับการรับรองมาตรฐาน ISO 9002 และยังศึกษาดูงานที่ศูนย์ NOC หรือ Network Control Center ซึ่งเป็นศูนย์ปฏิบัติการดูแลระบบโครงข่ายสื่อสารข้อมูลที่ใหญ่ที่สุดของ CAT ตั้งอยู่ที่ศูนย์โทรคมนาคมนนทบุรี ในวันที่ 3 ของการจัดกิจกรรม CAT พัฒนาเยาวชน ได้พาน้องๆเยาวชนไปศึกษาดูงานที่ศูนย์ CAT Data Center ที่อาคาร CAT Tower บางรัก ซึ่งเป็นศูนย์ Data Center แบบครบวงจร และมีเสถียรภาพสูงสุด โดย CAT มีศูนย์ Data Center ในพื้นที่ 7 จังหวัด ครอบคลุมการให้บริการทั่วประเทศ ได้แก่ กรุงเทพมหานคร นนทบุรี ชลบุรี ภูเก็ต ขอนแก่น สุราษฎร์ธานี และเชียงใหม่ เพื่อความพร้อมก้าวสู่การเป็น Data Center Hub of ASEAN สำหรับ CAT ในภารกิจหลักนั้น คือผู้วางระบบและพัฒนาโครงข่ายสื่อสารโทรคมนาคมของไทยให้มีเสถียรภาพ ยังคงมุ่งมั่นพัฒนาธุรกิจควบคู่ไปกับการดำเนินกิจกรรมเพื่อสังคม ภายใต้แนวความคิด CAT Share Value สร้างสังคมอย่างยั่งยืนนั่นเอง
แล้วก็ได้ความรู้มากขึ้นว่าการสื่อสารนั้นมีหลายรูปแบบ เช่นสายการสื่อสารใต้น้ำเป็นต้นหรือ
ไปได้เห็นดาวเทียม ได้ไปศึกษาว่า เวลาเราจะคุยกันเราต้องคุยผ่านอะไร เพราะว่าเราต้องใช้สื่อสารข้ามประเทศอะค่ะ
ก็ช่วยรับสัญญาณจากดาวเทียมบนนอกโลกมา แล้วก็มาตีค่าส่งต่อไปนู่นนี่นั่น ถ้าไม่มีพวกนี้ก็เล่นเน็ตไม่ได้อะค่ะ
โลกไอทีมีอีกหลายอย่างที่เรายังไม่รู้ และเราควรที่จะไขว่คว้าความรู้นั้น ผมได้ความรู้เกี่ยวกับการป้องกันคอมพิวเตอร์ เนื่องจากโปรแกรมแอนตี้ไวรัสต่างๆ และได้รู้วิธีรักษาคอมพิวเตอร์ให้ยาวนาน
มาเป็นพี่เลี้ยงอะนะคะ แล้วก็เห็นว่าเด็กๆเนี่ยสนุกสนานมีความกระตือรือร้น อยากจะร่วมกิจกรรมกันมาก แล้วก็เด็กหลายๆคนก็รู้จัก CAT มาบ้างนะคะ ก็ได้รู้จัก CAT มากขึ้นนะคะ
ทำให้เด็กมีความเข้าใจได้มากยิ่งขึ้นว่า อินเทอร์เน็ตนี้มียังไงถึงใช้ได้ยังไง แล้วก็การสื่อสารหรือ network นี่เป็นอย่างไรบ้าง อย่างเด็กโตนี้ก็มีความรู้ได้มากขึ้น อย่างเด็กเล็กก็ทำให้เขามีพัฒนาการและมีจินตนาการที่เพิ่มขึ้นได้ด้วยค่ะ
เหมือนได้รู้เทคนิคของเด็กๆ ได้เรียนรู้ ซึ่งเป็น สิ่งที่เขาให้สะท้อนกลับมา เราก็ได้เรียนรู้เขา เขาก็ได้เรียนรู้เรา แล้วก็อะไรที่เขา สื่อสารออกมา เราก็เหมือนเอาไปใช้ได้บางส่วนนะคะ เหมือนแลกเปลี่ยนความรู้สึกกัน
แต่วันแรกคือเหมือนกับยังไม่ค่อยเตรียมตัวมาก็เอาเรื่องกันนะกลับบ้านก็ปวดตัวเหมือนกัน แต่วันที่สองก็ดีขึ้นค่ะ วันนี้ก็น่าจะอยู่ตัวแล้ว ตามวัยเขาค่ะก็มีโซนมีดื้อบ้าง แต่ก็ต้องดุบ้าง ก็เหมือนกับวัยเขา หรือว่ามันจะสูงเกินเด็กไม่รู้นะ แล้วมันเป็นศัพท์ภาษาอังกฤษด้วยอะ
ในการร่วมกิจกรรมกับเด็กๆในครั้งนี้นะคะ ต้องขอบอกว่าเรา
เรามีความรู้สึกว่าเหมือนเราได้กลับไปเป็นเด็กอีกครั้งหนึ่งแล้วก็อยากจะเชิญชวนให้พวกเรานะคะชาว CAT ไม่ว่าจะทำอยู่ฝ่ายไหนทั้งในส่วนกลางส่วนภูมิภาคถ้ามีโอกาสและมีเวลาสามารถมาร่วมกิจกรรม CAT อาสาอย่างนี้ได้เนี่ยอยากจะขอให้มาเพราะว่านอกจากเราจะได้รู้สึกว่าเราได้ช่วยเหลือเนี่ยทั้งกำลังทรัพย์ที่ CAT มีนะคะเรายังได้รู้สึกว่าเราอิ่มเอมใจที่อย่างน้อยเนี่ยเราเป็นส่วนหนึ่งของ CAT แล้วก็ CAT ก็เป็นส่วนหนึ่งของสังคมส่วนหนึ่งของประเทศชาติของประเทศไทยค่ะขอบคุณค่ะ